แล้ววันนี้ เอา ของหายากมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้เป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเงินสร้างปี 2529 นะครับ โดยท่านสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านอาจารย์สุทันนะครับ ท่านอาจารย์สุทันนะครับ สร้างเนี่ยมีเนื้อทองคำนะ3องค์นะครับ เนื้อเงิน 108 องค์นะครับ ต่อ โค้ดตัวนะและ run number ทุกองค์ แล้วก็เนื้อขันลงหิน 199 องค์ แล้วก็เนื้อนวโลหะอีก 119 องค์ พระรุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ค่อนข้างหายากมากๆนะครับจำนวนหมุนเวียนน้อยนะครับ ค่านิยมเนื้อเงินก็อยู่หลักแสน ส่วนค่า เนื้อโลหะนวะกับเนื้อขันลงหินก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่นะครับ ถ้าเจอก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บสะสมมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผู้ชายตัวกลมอารมณ์ดี นิว วัดสะแก Channel อีกแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปติดตามกันก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ทาง LINE แอด นิว วัดสะแก Channel นะครับ ก็วันนี้ผมนำพระรูปหล่อของหลวงปู่ดู่ วัดสะแกนะครับ หลายๆรุ่นเอามาให้ชมกันนะครับ ก็รูปหล่อหลวงปู่ดู่เนี่ยประกอบกันประมาณ 5-6 รุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อพิเศษ แล้วก็เนื้อธรรมดา เนื้อโลหะผสมที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ก็สร้างเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นแรกปี 2522 ก่อนนะครับ ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด นะครับ ปี 2522 นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สร้างด้วยกันทั้งหมด 1,000 องค์ แล้วก็เป็นเนื้อเงิน หนังสือพรหมัญโยเถระระบุไว้ว่าสร้าง 28 องค์ ใต้ฐานก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีคำว่าวสก แล้วก็ 2522 แล้วข้างหลังก็ต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่ดู จานก้นทุกองค์นะครับ หลวงปู่ดูจานก้นทุกองค์เลยนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ชมหลายองค์ ก็นะครับเนื้อทองเหลืองก็จะมีวรรณะแตกต่างกันไป มีคราบ เขม่าสีดำนะครับ ให้เห็น ด้านหลัง ก็พระรุ่นนี้สามารถพิจารณาเกแท้ได้ง่าย แล้วก็พระสมัยก่อนเนี่ยนะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนี่ย เป็นพระที่แพงที่สุดในบรรดาพระเนื้อโลหะของหลวงปู่ดู่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อโลหะผสมเนี่ยด้วยกันแพงกว่าเหรียญเปิดโลกอีก สมัยก่อนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มเล่นเนี่ย รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนี่ย 5,000 บาท นะครับเหรียญยันดวงยังตอนนั้นเหรียญละ500 600 บาทนะครับนี่แพงมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะเชื่อว่าท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ดู่นะครับพอหลังจากทำหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้หุ่นตัวเดิมมาทำรูปหล่อรุ่นแรกปี 2522 นะครับก็ใช้หุ่นนะใช้หุ่นตัวเดิม ใช้หุ่นเดิมนะครับ เนี่ยถ้าจากสังเกตเอามาเทียบกันนะครับสององค์นะสังเกตเอามาเทียบกันตัวองค์พระจะเป็นแบบเดียวกันนะครับแต่เพียงตัดฐานข้างหลังออกจากเป็นสี่เหลี่ยมตัดส่วนฐานให้เป็นส่วนโค้งนะครับด้านหลังและตอกตัวนะลงไปแทนที่ด้านหน้าแล้วข้างหลังใส่คำว่าพระพรหมปัญโย แล้วก็มีตัวอุซ้ายขวาข้างล่างก็หลวงปู่จารย์เป็นพระขึ้นช่อแล้วก็ตัดจากก้านมีรอยตะไบเก็บนะครับนะก็ค่าความนิยมอยู่ที่หลักหมื่นกลางๆถึงหลักหมื่นปลายๆขึ้นอยู่กับองค์พระ พระก็จะเป็นเนื้อโลหะอันนี้เป็นทองแดงเป็นโลหะผสมมีคราบเบ้าผิวไฟคราบแป้งแล้วแต่องค์เลย นะก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมเมื่อตอนก่อนน้ำท่วมนะครับพระรุ่นนี้ราคาทะยานขึ้นไปเกือบหลักแสนไปที่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 บาท นะครับ แล้วด้วยความหายากมีการหมุนเวียนน้อยราคาก็นะนิ่งๆเสร็จแล้วจากรูปหล่อหลวงปู่ทวดปี 22 แล้วก็รูปหล่อหลวงปู่ดู่ปี 22 ผ่านเวลาไปประมาณ 8 ปี ถึงมาสร้างรูปหล่ออีกครั้งหนึ่งรูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ชื่อรูปหล่อวิเชียรนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ดูทั้ง เนื้อโลหะผสมและเนื้อเงินคนสร้างก็ทำไมถึงเรียกว่ารูปหล่อวิเชียรเพราะคนสร้างชื่อคุณลุงวิเชียรนะครับตอนนี้ท่านบวชเป็นพระอยู่ที่ วัดป่าดาราภิรมย์นะครับจังหวัดเชียงใหม่นี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ หายากมากนะครับ องค์ที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยก็จะ ต่อโค้ด มากกว่าเนื้อโลหะผสม นะครับแล้วก็ข้างล่างตอก number ด้วยนะครับ รูปหล่อวิเชียรเนี่ยสร้างในปี 2530 นะครับจำนวนการสร้างเนื้อทองคำ3องค์ที่ได้รับข้อมูลจากหลวงพ่อวิเชียรนะครับแล้วก็เนื้อเงิน 86 องค์ แล้วก็เนื้อโลหะผสม 4,800 องค์แต่เนื้อโลหะผสมเนี่ยมีการชำรุดไปประมาณ 1,000 องค์นะครับหล่อออกมาแล้วแขนขาด หรือองค์พระไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหลือสมบูรณ์อยู่ประมาณไม่ถึง 4,000 องค์นะครับ ก็หลังจากนั้นก็มาเป็นรูปหล่อป่าหวายนะครับรูปหล่อป่าหวายนะครับสร้างปี 2531 นะครับมีทั้งเนื้อเงินและเนื้อโลหะผสมนะครับวันนี้ผมก็หยิบมาให้ดูอย่างละองค์เพราะเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับรูปหล่อป่าหวายนะครับรูปหล่อป่าหวายเนื้อเงินเนี่ยเจอหลัก10องค์นะครับ ส่วนเนื้อโลหะเนี่ยผสมเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3,000 องค์นะครับ จากการคาดเดาเพราะ ไม่มีใครได้จดบันทึกไว้ว่า รูปหล่อรุ่นนี้สร้างจำนวนกี่องค์เพราะว่าทางศูนย์สงครามพิเศษนะครับแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีนะ หรือพลล่มป่าหวายใบเล่แดงนะครับเป็นหน่วยรบสร้างเนื้อโลหะเนี่ยมาจากปลอกกระสุนลูกปืนก็เนื้อองค์ขององค์พระเนี่ยจะออกเนื้อโลหะอมเขียวนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดสอสาราทอทหารเอาไว้ที่ข้างล่างนะครับย่อมาจากศูนย์สงครามพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้ เอา ของหายากมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้เป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเงินสร้างปี 2529 นะครับ โดยท่านสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามนะครับท่านอาจารย์สุทันนะครับท่านอาจารย์สุทันนะครับ นะถ้าเป็นเนื้อ สร้างเนี่ยมีเนื้อทองคำนะ3องค์นะครับเนื้อเงิน108องค์นะครับต่อ โค้ดตัวนะและ run number ทุกองค์ นะครับแล้วก็เนื้อขันลงหิน199องค์แล้วก็เนื้อนวโลหะอีก119องค์ องค์ที่เป็นเนื้อนวโลหะกับเนื้อขันลงหินจะต่อโค้ดเป็นตัวนะที่ใต้ฐานนะครับ พระรุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากมากๆนะครับจำนวนหมุนเวียนน้อยครับค่านิยมเนื้อเงินก็อยู่หลักแสนส่วนค่า เนื้อโลหะ นวะกับเนื้อขันลงหินก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ก็ ผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่นะครับถ้าเจอก็ไม่อยากให้พลาดนะครับเป็นพระที่น่าเก็บสะสมมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับนะ ไม่แพ้เหรียญแพงๆเหรียญเปิดโลกแน่นอนนะครับรุ่นนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้นำมาให้ชมเฉพาะเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะกับเนื้อขาลงหินไปอยู่กับผู้มีจิตศรัทธาไปหมดแล้วนะครับและ รูปหล่อรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่ดู่นะครับ รูปหล่อรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่ดู่เนี่ยชื่อว่ารุ่นพิเศษนะครับทำไมถึงชื่อรุ่นพิเศษ เพราะหลวงลุง ดำท่านนะครับเอาต้นแบบของรูปหล่อรุ่นแรกมาเลย นะครับเนี่ยถอดแบบมาเลย นะครับพอถอดแบบมาองค์ก็จะเล็กกว่านะครับ นะแล้วก็ เปลี่ยนจากตัวนะด้านล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าพิเศษและด้านหลังก็ใส่เป็นคำว่าหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะครับ แทนนะครับ และที่ก้น ของทุกองค์หลวงลุงดำหลวงปู่ท่านมอบหมายให้หลวงลุงดำนะครับเป็นผู้ลงเหล็กจานนะครับและนำมาถวายท่านนะครับก็รูปหล่อพิเศษเนี่ย จะมีทั้งเนื้อเงินและเนื้อโลหะผสม เนื้อเงินเนี่ยสร้าง800องค์นะครับก็จะมีการต่อโค้ด ทั้งเป็นตัวนะรอยและตัวนะจมนะครับ ส่วนเนื้อโลหะผสมเนี่ยจะต่อโค้ดที่ด้านชายสังคติด้านหลังนี้ นะครับ และยังมีรูปหล่อเนื้อเงินที่ต่อ ก้นย้ำนะครับว่าเป็นเนื้อเงินที่ต่อก้นจะไม่ทันหลวงปู่ดู รุ่นนั้นจะให้หลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้อธิษฐานจิตแทนนะครับถ้าเนื้อเงินตอกที่หลังสังคติไม่ทัน ถ้าตอกที่ก้นทันส่วนเนื้อโลหะผสม 5,000 องค์ทั้งหมดทันทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้พระรุ่นนี้เนื้อโลหะผสมยังอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ น่าสะสมเก็บบูชานะครับ จะด้านทั้งพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับ และทางด้านเป็นสินทรัพย์ในราคาในอนาคตเนี่ยผมว่า เป็นแนวทางสะสมได้เลยนะครับนี่รูปหล่อของหลวงปู่ดูก็ประกอบกันด้วยประมาณนี้นะครับก็ วันนี้นิวก็ได้เอาหลวงปู่ดูรูปหล่อทั้งหมดมานำเสนอแล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ New w a s k a Channel ด้วย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง LINE แอดมีแอดนำหน้านะครับ @newwatsakae นะครับ เข้ามาคุยกันนะครับมีพระเครื่องอยากส่งมาสอบถามอยากจะแบ่งปันให้นิวบูชาหรืออยากจะบูชาจากนิวนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ